สวัสดีค่ะ เชฟจาก Cheftember นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวสายการบิน Air China ของประเทศจีนกันค่ะ ปลายทางของเราคือเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เคาน์เตอร์เช็คอินจะอยู่ที่ row F ข้อดีของสายการบินจีนไปญี่ปุ่น ส่วนใหญ่จะได้น้ำหนักกระเป๋า สอง ใบ ใบละ ยี่สิบสาม กิโลกรัม เคาน์เตอร์เช็คอินเปิดตอน สี่ทุ่มสี่สิบ ส่วนใหญ่จะมารอก่อนเวลาเพราะคนค่อนข้างเยอะ โดย flight บินออกจากประเทศไทยเวลาตีหนึ่งสี่สิบ แต่วันนี้delay ประมาณ ยี่สิบ นาที gate ในวันนี้อยู่ที่ ซี สี่ ใครที่จะ transfer จะได้ตั๋วเครื่องบินมา สอง ใบแบบนี้นะคะ ตั๋วใบแรกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบิน Pudong ประเทศจีน และตั๋วใบที่ สอง จากสนามบิน Pudong ไปสนามบินคันไซโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใบนี้เป็นเอกสารสำหรับตอน Security Check ของประเทศจีน ด้านบนจะบอกเส้นทางการ transfer ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ไปค่ะขึ้นเครื่องกัน อันนี้เป็นที่นั่ง business จะกว้างกว่าที่นั่งปกติ และนี่เป็นที่นั่งของเราค่ะ ได้อัปเกรดมาแถวหน้าสุด เครื่องบินเป็น Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ สองร้อย ที่นั่งแบบ สามสาม ไม่มีหมอน ไม่มีผ้าห่ม ไม่มีจอส่วนตัว แต่มีจออยู่ด้านบนนะคะ เราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ยื่นขาได้เกือบสุด สำหรับแถวด้านหน้าโต๊ะวางอาหารจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนเช้ามีเสิร์ฟเป็นออมเล็ตและไส้กรอก มีให้เลือกอีกเมนูไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ใช้เวลาบินประมาณ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที แล้วก็มาถึงสนามบิน Pudong ค่ะ ไม่คิดว่าเครื่องบินจะไม่ได้เทียบงวงเลยไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวมาด้วย จังหวะที่ต้องลงไปขึ้นรถบัสต่อคือหนาวมากประมาณ หก องศา แล้วคือเราใส่แค่เสื้อฮูดบางๆ คือสั่นงือๆ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะพาเราเข้าไปในตัวอาคาร ป้ายหลักๆที่เราจะเห็นตอนนี้คือ Arrival ก็คือขาเข้า ตอนแรกก็งงๆ ดีที่เจ้าหน้าที่เช็คอินที่ไทยให้เอกสารนี้มา พอถึงตรงนี้ก็ต้องตามป้ายไป transfer ต่อ เราก็เดินตามป้ายไปเลยค่ะ ด้านขวาเป็นเครื่องเก็บลายนิ้วมือสำหรับคนที่จะเข้าเซี่ยงไฮ้ เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอ transfer counter อยู่ซ้ายมือ เอาจริงๆอยู่ไกลๆนี่ก็แทบไม่เห็นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจเอกสาร transfer ต่างๆ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปผ่านด่าน Security อีกครั้ง ใดๆคือที่จีนตรวจละเอียดมากๆ ผ่านด่าน Security เรียบร้อยเข้าไปเจอ Duty Free แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพราะเวลาเหลือน้อยและ gate ค่อนข้างไกล สิ่งที่ชอบของสนามบินนี้คือเขาติดตั้งตู้กดน้ำเยอะมากๆ ไม่ต้องไปซื้อเลย สนามบิน Pudong สวยงามนะคะ เราเพิ่งมาเซี่ยงไฮ้ ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปเซี่ยงไฮ้ฝากกดจิ้มด้านบนได้เลยค่ะ นั่งรอเวลา boarding สักพักถึงเวลาขึ้นเครื่อง ลำนี้จะพาเราไปญี่ปุ่นนะคะ ไปกันต่อ เข้ามาด้านในเบาะนี้ดูใหม่กว่า รอบนี้เครื่องบินเป็น Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง สองร้อย ที่นั่งแบบ สามสาม ด้านบนจะมีช่องใส่เอกสารต่างๆ ไม่มีจอส่วนตัว ยังมีพื้นที่ด้านหน้าเหลือเยอะเลย ส่วนผู้ชายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรก็ยังมีพื้นที่เหลือๆ ไม่อึดอัดค่ะ อาหารที่ได้จะเป็น snack box นะคะ มีโยเกิร์ต ผ้าเช็ดมือ ช็อกโกแลตบาร์ และถั่วรวมค่ะ ส่วนนี้เป็นพายนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมง ก็เดินทางมาถึงสนามบินคันไซแล้วค่ะ ตอนที่กำลังจะ land ฟ้าครึ้มเชียว ถึงแล้วเดินตามป้าย Arrival ไป ต้องต่อรถไฟ shuttle ไป terminal ขาเข้า ช่วงนี้สนามบินคันไซกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ และคนก็เยอะมากกว่าจะผ่านตมใช้เวลาชั่วโมงกว่า คิดดูว่านานขนาดไหนจนมีคนเอากระเป๋าออกจากสายพานมาวางไว้ให้เรียบร้อย รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วพร้อมเที่ยวค่ะ รอติดตามทริปโอซาก้า โกเบ เกียวโต นาราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย